วัสดีค่ะสินะคะวันนี้สิมี1ผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนําค่ะซึ่งสิเป็นคนที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิเป็นคนที่ถ่ายยากมากๆเลยสองสาวันจะถ่ายครั้งหนึ่งค่ะเ mm hmm. พราะเป็นคนไม่ชอบทานผักและผละไม้ทานอาหารไม่เป็นเวลาแล้วก็ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายจึงทำให้ระบบขับถ่าย เสียค่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบลองอาหารเสริมค่ะลองมาทอบทุกยี่ห้อแล้วค่ะพูดได้ว่ามีใครมาแนะนําอะไรลองหมดค่ะเฮ่ mm hmm. hey, แต่ว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะไฟโตวี่ค่ะก็มีคนมาแนะนําเหมือนกันค่ะแนะนําให้ลองเหมือนกันค่ะเป็นพี่ที่รู้จักกันแต่ว่าผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่ที่ต้องอามาบอกต่อกันนี่นะคะคือ กินแล้วค่ะลองใช้เองค่ะเห็นผลตั้งแต่ซองแรกที่ทานเลยค่ะสีทานไปแค่หนึ่งซองนะคะหนึ่งซองก่อนนอนค่ะตื่นเช้ามาจากที่สองสามวันถ่ายครั้งหนึ่งอ่าวันเดียวถ่ายไปสองสามรอบเลยค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ทานมาเลยค่ะก็เลยรู้สึกเริ่มมากเลยต้องเอามาบอกต่อกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการล้างลำไส้ล้างสารพิษนะคะซึ่งสิทานเองแล้วสิ 4, มีความประทับใจเป็นอย่างมากจงอยากให้ทุกคนได้ลองทานดูค่ะถ้าเป็นค่าใครที่ชอบลองผลิตภัณฑ์หรือลองมาแทบทุกยี่ห้อแล้วไม่ได้ผลนะคะสี 4, แนะนำตัวนี้เลยค่ะไฟโตวีค่ะสนใจถ้าสนใจในผลิตภัณฑ์นะคะแอดไอดีไลน์มาคุยส่วนตัวเลยค่ะหรือไม่ก็ โทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ